เป็นคลิปตื่นเต้นมากครับเป็นคลิปแรกที่เรา มา ทดลองดวงให้เขาครับ <laughs> เราก็ไม่ดังขนาดนั้นเนอะคนติดตามห้าสิบคนเองอะ ก็รับชมความบันเทิงครับ ยาวๆกันไปลูกพี่
ก็คำเตือนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม
เกมนี้ผมว่า bet แตกดีกว่านะผมลอง bet ไปดีกว่า ก็รับชมเพื่อความบันเทิงครับ ว่า bet bet แตกดีกว่านะ ลองดู bet ไปก่อน ไม่ดีมาซื้อ ยังไม่เข้าเลยครับตอนนี้ โอ้โห ตัวเจว่าไง ตัวเจตัวเจว่าไงตัวเจตัวเค เออเจมาแล้วเหลือเค โอ้ตัวเออีกแจม เลขสิบ ตัวเอเต็มแถวเลย พันห้า จะเกินหรือเปล่าสุดหรือเปล่า ตัวคิว ตัวคิว ตัวเอ ยังสวยเลย พึ่งดวงครั้งแรกครับ เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้มันเป็นยังไง ตัวเคมา เออตัวคิวมา คิว อือหือตัวตัวคิวมามึงเอ้ย มีร้องว่างั้น ตัวเจว่าไง เจ เค คิว อืมอย่ายั่วกูนะมึงอย่ายั่วกูนะ จัดจริงๆนะ <laughs> ตัวเอ ตัวเอ อืมตัวเจ โอ้โหเกือบลง แบบยี่สิบ ตัวเอว่าไง ตัวเอลงกลางตัวเค โอ้โหถ้าตัวเคมามึงเอ้ยบันเทิงเลยเมื่อกี้นี้ รับชมเพื่อความบันเทิงครับไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดนะครับ ไปไปเปิดไม้แรกกันเลยเก้าร้อยอ่ะ มันจะซื้อพันห้าแล้ว พึ่งดวงมานะครับ โอเคอือเลขสิบว่าไงตัวเคว่าไง เรียบร้อยตัวเคคนละฝั่งเลขสิบคนละฝั่ง very good ไม่มีคอมโบคอมจอยนะครับ ตัวเจ เออตัวเจ ตัวเค ตัวเอ ตัวเอบ้างมา อืมอะไร ยังไงว่าว ตัวเจ ตัวแพงลงมาวายลงมา อือหือไม่มี ตัวเคลงมาแล้วอย่างจังหวะนี้มาแล้วไม่ตัวแพงลงมาไม่มีตัวแพงอีกอือหือเสียดายโคตรๆเลย อือหือ ขอบังแพงหน่อยสุดท้าย บังแพงหน่อย
ให้เจ๊ฟ้าด้วยครับ
จัดไปโอ้โหไม่หาครับ ซื้อเก้าร้อยบอกเท่าไหร่เนี่ย ตัวเจว่าไง ตัวเคว่าไง อืมไม่ไหว เลขสิบว่าไง ไปเลขสิบเลขสิบโอ้โห ได้ตัวแพงอยู่เว้ย เออมันต้องงี้สิ ตัวคิวว่าไงตัวคิวอ่ะ อือหือไม่มีตัวเชื่อมเลย ไป ไหนๆก็มาแล้วไปให้สุดครับผมรับชมเพื่อความบันเทิง เคสพึ่งดวง วาวหนึ่ง วาวสอง วาวสามเลยไหมล่ะ อืมมันก็จะว่าวหมด โอ้โหว่าว คือพันห้าได้กี่บาทได้ถึงร้อยไหม โอเคว่าไง โอ้โหพันห้าพันห้ากู ก็ ไม่ไหวครับดวงไม่มีจริงๆนะครับมาพึ่งดวงผมเนี่ย ดวงหมดแล้วเนี่ย <laughs> ดวงผมหมดแล้วดิลือดวงหมดแล้วดวงผมหมดแล้ว ดวงผมมันจะหมดแล้วนะ โอ้สามพัน เมื่อกี้ไม่สุดครับไม่สุดไป ไปให้สุด มานี่แหละมันต้องมา ตัวคิวแจม ตัวแพงลงมา ขอแพงๆได้ไหมโอ้โห ขอแพงๆได้ไหม โอ้โหตัวเคได้สิบก็เสียดายเลย ขอแพงๆได้ไหม โอเคว่าไง ตัวเคได้สิบ ตัวเคได้สิบยังไง หืมตัวคิว คูณแปดแล้วลูกพี่ขอแพงๆได้ไหม ไม้นี้ขอแพงๆได้ไหม สมาร์ทโฟนสองเครื่อง ขอแพงๆได้ไหม ขอตัวคิวได้ไหม ตัวเจ ไปไม่สุดอีกแล้ว ขอแพงๆได้ไหม สมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนขอสมาร์ทโฟน ขอสมาร์ทโฟนตัวคิวก็ได้สมาร์ทโฟนก็ได้ ตัวเจลงมาไหม สมาร์ทโฟนเวลาไม่ขอไม่มา ตัวคิว ตัวเจ โอ้โหใช่ พี จี pg slot มาไหมนะ pg slot เนี่ย สุดท้ายขอเถอะ สุดท้าย โอ้โห ไม่สุดครับ ตัวแพงลง ช่วยพึ่งดวง ตัวคิว ตัวคิวไม่ลงขอตัวอื่นก็ได้ อืมเลขสิบ ตัว A ว่าไงตัว A ตัว K เออตัว K ว่าไง อืมตัวถูกมากตัวเออมีตัวแพงตัวนึงเหรอ ตัว K สักหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ไป สุดท้ายท้ายสุด ไม่ได้ไปเกมอื่นแล้ว เคสพึ่งดวง ยังไม่สุดนะครับ ตัว K ว่าไงตัว K โอ้โหตัว K ตัว Q ไปให้สุดครับ ตัว Q ไม่ใช่ Q ข้างหน้าสิ ไม่ มันมีคอมโบแล้วครับตัว K ตัว pg slot เลขสิบ ตัว K เลขสิบ ตัว Q ตัว Q ตัว Q จังหวะนี้ตัว Q ต้องมาแล้ว ตาสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหไม่บวกครับ ชักโมโหเนี่ย เปลี่ยนเกมดีไหมเนี่ยจะเล่นเกมนี้ต่อวะ ตัว Q ว่าไง ตัว Q ต เลขสิบ ตัว A ตัว A เลขสิบมาไหมสองตัวเนี่ย ตัว A โอ้ยโอ้ยตะเลิดตะเลิด เปิดสุดท้าย ไม่บวกนะครับ ไม่มีคอมโบเลยยี่สิบไม้ยี่สิบเนี่ย เลขสิบสมาร์ทโฟน ตัว J เลขสิบสมาร์ทโฟนตัว K ตัว Q มาไหมครับพวกพี่ ว่าวหนึ่ง อือหือไม่บวกจริงๆนะครับ ไม่เจอคอมโบเลย ไม่เจอคอมโบเลย จบแล้วครับ เคสพึ่งดวงเรา หมดครับ เคสพึ่งดวงแล้วครับ จบแล้วครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม เคสพึ่งดวงเราหมดตู้ครับ เดี๋ยวผมก็ต้องทักไปบอกเขาว่าหมด